พฤหัส เราจะเลิกงานหกโมงเย็น โดยห้าโมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นเนี่ย เราก็ จะมีการอบรมสัมมนา ก็เบื้องต้นก็น่าจะเป็นเรื่องของภาษีก่อน นะที่เคยที่เคยมีอยู่ต่อไปนี้พี่ก็จะมาอบรมหรือไม่หรือไม่ก็หัวหน้า ที่จริงพี่อยากจะบอกนี้แล้วกันนะว่า ลูกค้าโดยทั่วไปแล้วก็รวมทั้งบุคคลธรรมดาทุกวันนี้ ถูกตรวจสอบภาษีกันเยอะมากเลย นะเพราะว่านโยบายของกรมสรรพากรตอนนี้ที่ประกาศใหม่แล้วก็ที่จริงมาเป็นข่าวด้วยนะช่องสามก็ไปออกหลายๆช่องไปออกเนี่ยเพราะว่าปีนี้สรรพากรได้รับโจทย์มาจากนโยบายของรัฐเนี่ยเขาก็เลยเก็บภาษี ให้ตามเป้า ตอนนี้มันมีเรารู้ยังว่าสี่กลุ่มเสี่ยงของธุรกิจที่ที่จะต้อง สรรพากรพุ่งเป้ามาชัดๆเลยแล้วประกาศแล้วว่าจะพุ่งเป้าฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่ดูแลบัญชีของบริษัทเหล่านี้ พี่อยากให้โฟกัสไป หนึ่งก็คือพวกร้านอาหาร ถ้าใครดูแลธุรกิจร้านอาหารสองธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจกลางคืน นะซึ่งเราอาจจะมีหรือไม่มีพี่ไม่รู้นะสามก็คือธุรกิจซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเนี่ยไปดูว่าลูกค้ารายไหนที่ใช้เงินสดซื้อขายเนี่ยที่ยังลงบัญชีเงินสดอันนี้ถูกเพ่งเล็งสี่ธุรกิจร้านขายยาซึ่งพี่คาดว่าปีนี้ร้านขายยาก็จะเข้าระบบมากขึ้นเพราะสรรพากรเนี่ยมันเขากระจายฐานภาษีเพื่อจะเก็บภาษีมากขึ้นแล้วร้านขายยาเนี่ยมีประเด็นว่า เวลาคุณขายเนี่ย ส่วนมากมันจะเกินล้านแปดแต่ไม่เคยมีใครจด vat พอไม่มีการจด vat เนี่ยอันนี้โดนนะเรื่องเรื่องขายเกินล้านแปดแล้วพอไปเช็คดูสต็อกเนี่ยร้านขายยามีสต็อกตรงนั้นนะแต่ไม่เคยลงบัญชีสต็อกตรง และร้านขายยาเนี่ยเป็นธุรกิจที่กำไรค่อนข้างสูง เพราะขายยาแต่เมื่อแต่ละเม็ดแต่ละชุดเนี่ยกำไรมันจะสูงฉะนั้นนี่คือจุดที่สรรพากร เน้น สำหรับปีนี้แล้วเขาก็ประกาศก็ฝากน้องๆไปดูเพิ่มเติมถ้าเกิดพวกเราดูแล ธุรกิจเหล่านี้อยู่เนี่ยพี่อยากให้โฟกัสลงไปนะเตรียมพร้อมสำหรับการถูกตรวจสอบแล้วก็สิ่งเดิมที่สรรพากรเคยประเมินมาแล้วอ่ะ นะแล้วลูกค้าหลายคนหรือแม้แต่ผู้ประกอบการที่พี่รับเรื่องมาตอนนี้ ก็คือเรื่องของ ที่เขาตรวจผ่านแพลตฟอร์มพวกเรารู้ใช่ไหม นะว่าตอนนี้สรรพากรร่วมมือขอความร่วมมือไม่ใช่ขอความขอความร่วมมือจากแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกออนไลน์พวก Grab ส่งของพวก Lazada พวกอะไรเงี้ยแล้วต้องส่งข้อมูลให้กับสรรพากรสรรพากรก็จะจะรู้ว่าลูกค้าของเราแต่ละคนน่ะที่เราทำดูแลอยู่ที่เขาขายของผ่านพวกเนี้ย ยอดขายมันจะไปโชว์เลยฉะนั้นหลายคนน่ะบางทีมีมีบัญชีหลายบัญชีเนี่ยคิดว่าจะรอดมันไม่รอดหรอก เพราะเขาผูกไว้กับพวก Lazada พวก Grab พวกอะไรพวกเนี้ย Lazada ก็ขายของพวก Grab ส่งของเขาก็รู้เอ้ยทำไมบริษัทนี้จ่ายค่าส่งของเยอะแยะแต่ยอดขายไม่มี เดี๋ยวนี้หนักไปถึงสรรพากรขอความร่วมมือแล้วไปดูแพลตฟอร์มของ การไฟฟ้าและการประปาด้วย ตอนนี้ข่าวมันออกมาแล้วว่าสรรพากรเนี่ยดูจากค่าไฟที่มันโดดขึ้น คนที่เป็นบ้านอยู่ปกติอย่างออฟฟิศอย่างพวกเราเนี่ยเดือนละหมื่นสองหมื่น แต่บางบ้านจ่ายเดือนสี่ห้าหมื่นแสดงว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่บ้านปกติไม่ใช่บ้านอยู่อาศัย เขาก็เข้ามาตรวจ ถ้าบริษัทนี้มีมีค่าไฟสูงค่าน้ำสูงบางคนทำทำน้ำขวดขายถูกไหม น้ำค่าน้ำสูงกว่าคนปกติเนี่ยพวกนี้สรรพากรก็ตรวจพอเกินล้านแปดมันก็เป็นแพ็กเกจที่บรรจุก็โดน vat นะ ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้พี่อยากจะให้พวกเราเนี่ยบอกลูกค้าด้วย นะว่าเฮ้ยมันมันต้องเข้าระบบ ส่วนการจะวางแผนภาษีให้ถูกต้องยังไงเดี๋ยวเราก็มาคุยกัน นั้นถ้าสิ่งเหล่านี้พวกเราเป็นนักบัญชีเป็นคนที่ดูแลเจ้าของผู้ประกอบการยังไม่รู้เนี่ยมันก็อันตรายแล้ว อันเรื่องเหล่านี้พี่ก็จะมาอบรมทุกวันพฤหัสหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้อย่างกรมพัฒน์เองอ่ะเพชรที่จดทะเบียนเนี่ยกรมพัฒน์ธนาคารการค้ากับ สภาวิชาชีพบัญชีเนี่ย เขาโฟกัสในเรื่องของนอมินีต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนที่มาจดเนี่ย วันนี้เขามีขอความร่วมมือขอความร่วมมือก่อนนะยังไม่บังคับด้วยข้อกฎหมายนะว่าสำนักงานบัญชีที่จดทะเบียนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีธุรกิจต่างด้าว สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีคนไทย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าไอ้คนไทยอ่ะ ต้องมาแสดงตนต่อหน้าพวกเราด้วยนะ เหมือนมอบอำนาจให้เราเป็นเจ้าพนักงานส่วนหนึ่งอ่ะ วันนี้ พี่พี่สร้างกวนจะเปิดบริษัทที่จริงพี่สร้างกวนถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เอานอมินีมาสองคนเนี่ย เหมือนเขาให้เราสัมภาษณ์ไกลๆว่าคุณเป็นผู้ถือหุ้นแท้จริงไหม เนี่ยฉะนั้นกฎหมายเหล่านี้มันมันออกมาแล้วมันกระทบกับพวกเราที่เป็นสำนักงานบัญชีฉะนั้นเราก็เลยต้องรู้พี่ก็เลยบอกว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยทุกวันพฤหัสเนี่ยพี่จะอบรมให้เราหนึ่งชั่วโมง